สวัสดีครับนักเรียนชั้นม สามทับหนึ่งครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับนักเรียนอยู่ในวิชา ประวัติศาสตร์ครับขึ้นหน่วยใหม่แล้วนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ หก เรื่องของภูมิภาคกับพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ครับผมนะเมื่อกี้ได้ทำใบงานนะไปก่อนหน้านี้แล้วของหน่วยที่ผ่านมาก็คือหน่วยที่ห้านะครับนะหน่วยที่ห้าก็จะเป็นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเนาะ อ่ะส่วนหน่วยที่หกนะเราออกจากประเทศไทยก่อนเนาะเราไปเรียนรู้นะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของ นะภูมิภาคอื่นๆทั่วโลกกันนะครับนะ ทำไมเราต้องเรียนรู้นะเพื่อให้เราเห็นว่าแต่ละพื้นที่บนโลกนี้นะครับมันมี พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ที่มันแตกต่างกันนะขึ้นอยู่กับ สภาพทางภูมิศาสตร์นะมันก็มีผล ต่อความเจริญหรือพัฒนาการของแต่ละที่ของแต่ละประเทศนะประวัติความเป็นมาของเขาสภาพภูมิอากาศสภาพภูมิประเทศมีผลต่อความเจริญมีผลต่อพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ทั้งสิ้น นะครับ อ่ะ เราจะได้รู้ว่าเนี่ย ทำไม เขาถึงมีความเจริญรุ่งเรืองนะมันมีสาเหตุมาจากอะไรตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เราจะไปดูทวีปแรกกันเลยก็คือทวีปยุโรปนะถ้าในหนังสือก็เปิดไปหน้าที่เท่าไหร่เนาะ หนึ่งร้อยสิบหกจะเห็นแผนที่ยุโรป อยู่เลยนะซึ่งตอนนี้มีนะสงครามเกิดขึ้นสองที่ในยุโรปกับ ตะวันออกกลางใช่ไหมในเอเชียของเรานะ ที่แรกเนี่ยอยู่ในยุโรปนี่แหละ อะไรรบกันเนี่ย เขารบกันเนี่ยคือประเทศอะไรเขาอยู่ติดกันเลย ยูเครนกับอะไร รัสเซีย อ่ายูเครนกับมอสโกมอสโกคือชื่ออะไร ชื่อเมืองหลวงของประเทศ มอสโกคือชื่อเมืองหลวงของประเทศ รัสเซียครับกรุงมอสโก อันนี้ที่เป็นดาวเนี่ยคือชื่อเมืองหลวงเนี่ยอันนี้ ยูเครน เห็นดาวไหมชื่อเมืองหลวงเขาชื่อชื่ออะไรชื่ออะไร เคียฟ อ่าเคียฟ อ่าออกเสียงยากนิดหนึ่งนะเคียฟเขาก็อยู่ติดติดกันน่ะเนี่ยทำไมเขาถึงทะเลาะกัน ทราบป่ะ ทำไมสองประเทศนี้ถึงได้รบกันรู้ป่ะ ถ้าไม่รู้เนี่ยต้องย้อนความกลับไป ก่อนสมัยสงครามโลกจะเกิดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนาะย้อนความกลับไปนะ มีจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ ในโลกนะก็คือจักรวรรดิ โซเวียต นะสหภาพโซเวียตครับ กินดินแดนเยอะมากแถบนี้นะครับดินแดนพวกนี้เคย ถูกปกครองด้วยสหภาพโซเวียตรวมทั้งยูเครนด้วยใช่ไหมฮะเคยถูกปกครองด้วยโซเวียตนะหลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองจบลง สหภาพโซเวียตเกิดการล่มสลายนะพอสหภาพโซเวียตเกิดการล่มสลายเนื่องจากมันมีเมืองเล็กเมืองน้อยอยู่เยอะแยะมากมายไอ้เมืองเหล่านั้นก็แยกตัวเป็นอิสระครับแยกตัวเป็นอิสระแล้วก็ตั้งเป็นประเทศต่างๆขึ้นมานะครับ มันก็เลยมีข้อพิพาทเรื่องของดินแดนอะไรต่างๆทะเลาะเบาะแว้งกันมาเรื่อยๆนะจนกระทั่งกลายเป็นสงคราม ปัจจุบันนี้นะฮะรัสเซียก็ถือว่าเฮ้ยเนี่ยดินแดนพวกนี้ฉันเคยถือครองมาก่อนนะไอ้ดินแดนพิพาทเนี่ยบางทีบางเขตแดนมันอาจจะยังไม่ชัดเจนเนี่ยเป็นข้อพิพาทกันก็มีการรบพุ่งกันนะครับอีกส่วนหนึ่งนะซึ่ง รบตั้งแต่วันที่เจ็ด เดือนที่ผ่านมา ใช่ไหม ก็คือสงครามในไหนฮะ ตะวันออกกลางอะไรเขารบกัน นะอิสราเอลกับ ใครรบกัน ฮามาส นะดินแดนรบกันในแดนนี่ปาเลสไตน์นะซึ่งนักเรียนเชื่อไหม เขารบกันมานานมากเขาทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหากันมานานมาก ข่าวเนี่ยอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยนะ รบกันมาตั้งแต่สมัยครูเด็กๆอ่ะเธอคิดดูสิ มันมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมาเรื่อยเนื่องจากอะไรทำไมเขาถึงทะเลาะกัน เพราะว่าดินแดนแถบนี้ถือว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นจุดกำเนิด นะของศาสนาที่มีผู้คนนับถือ นะครับมากทั่วโลก เช่นเดียวกันก็คือศาสนาอิสลามกับศาสนาคริสต์ นะ มีจุดกำเนิดอยู่แถวแถวอ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่แผนที่นี้ในตะวันออกกลางใช่ไหมเออถือว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีการกระทบกระทั่งกันมาในการอ้างเรื่องของสิทธิสิทธิ์ของดินแดนต่างๆก็ทะเลาะรบกันจนสุดท้ายก็มาเป็นสงครามถึงทุกวันนี้เห็นไหมพอเราเรียนรู้ปุ๊บเราจะรู้ภูมิหลังของเขาว่าเขาเป็นยังไงทำไมมันถึงทะเลาะกันทำไมมันถึงรบกันนะฮะก็ได้เรียนรู้นะฮะได้เรียนรู้อ่ะ นี่ก็คือแผนที่ของทวีปยุโรป คร่าวๆนะถ้าในหนังสือจะเห็นเต็มกว่านี้ถ้าในบนจอเนี่ยมันจะถูกตัดไปบางส่วนใช่ไหม นะบนจอนี่จะถูกตัดไปบางส่วน นะฮะ อ่ะ มีประเทศทั้งหมดกี่ประเทศรู้ป่ะยุโรปอะ เยอะป่ะ เยอะไหม เยอะนะเยอะ เออรู้ไหมว่า ทวีปอะไรใหญ่ที่สุดในโลก โลกเรามีกี่ทวีปเนี่ย เฮ้ยเรียนมาแล้วตอนมสองเรียนมาแล้ว นะ เอเชียใหญ่ที่สุด ใช่ไหม เอออะไรเล็กที่สุด ทวีปอะไรเล็กสุด ทวีปออสเตรเลียและโอชิเนียเล็กสุด เล็กรองลงมาจากทวีปออสเตรเลียและโอชิเนียก็คือทวีปยุโรปนี่แหละแสดงว่าทวีปยุโรปเล็กเป็นอันดับสองของโลก นะทวีปยุโรปเนี่ยเล็กเป็นอันดับสองของโลกนะครับรองจากนะทวีปออสเตรเลียและโอชิเนียที่เราไปเรียนกันอีกทีหนึ่งนะครับทวีปยุโรปมีเนื้อที่ประมาณ นะฮะสิบล้านกว่าตารางกิโลเมตร นะครับมีดินแดนที่ติดอยู่กับเอเชียด้วย นะดินแดนของยุโรปติดกับทวีปเอเชียนี่คือทวีปเอเชียอยู่ตรงนี้ซึ่งจะมีเทือกเขากั้น ระหว่างยุโรปกับเอเชียจริงๆแล้วยุโรปกับเอเชียเนี่ยมันเป็นดินแดนที่มันติดกันนึกออกนะมันเป็นดินแดนติดกันแต่มันมีภูเขาลาย กั้นอยู่ภูเขาที่กั้นอยู่นี้มีชื่อว่าภูเขาลาย ภูเขาลาย ภูเขาอะไร ยูราลใช่ไหม อ่าแล้วภูเขาอะไรอีก อ่าคอเคซัสนะเป็นแนวแบ่งเขต เวลาเขาเรียกสองทวีปรวมกันทวีปเอเชียกับทวีปยุโรป ทวีปเอเชียอยู่ตรงนี้ทวีปยุโรปอยู่ตรงนี้ทวีปเอเชียจะมองไม่เห็นนะมันอยู่นี้นะทวีปยุโรปกับเอเชียมันเป็นผืนแผ่นดินเดียวกันแต่เวลาเขาเรียกทั้งสองทวีปนี้เรียกรวมกันแล้วเขาจะเรียกว่าอะไรนะยูอะไรนะ ยูเล เซียนะครับยูเลเซียนั่นเองนะฮะ นะอ่ะ ปัจจุบันนี้นะครับยุโรปมีประเทศแล้วก็นครรัฐอิสระ สี่สิบห้า ขออภัยเออถูกแล้วสี่สิบห้าประเทศมีประชากรมากกว่าเจ็ดร้อยกว่าล้านคนโอ้เห็นไหมโดยประเทศใหญ่สุดในยุโรปคือประเทศ รัสเซียครับรัสเซียยังคงใหญ่อยู่เหมือนเดิมถึงแม้ว่า หลังที่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองนะสหภาพโซเวียตเนี่ยจะล่มสลายไปแต่สหภาพโซเวียตก็ได้กลายมาเป็นประเทศรัสเซียแล้วก็ยังมีพื้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับในยุโรปอยู่นะครับ อ่ะ เมื่อมีใหญ่สุดก็ต้องมีเล็กสุดเล็กสุดเป็นนครรัฐอิสระชื่อว่านครอะไร วาติกัน คุณคุณชื่อไหมนครรัฐวาติกันเนี่ย นครรัฐวาติกันมีความสำคัญ กับศาสนาหนึ่งก็คือศาสนาคริสต์ นะครับ โดยเป็นที่อยู่ของพระสันตะปาปา นครรัฐวาติกันนะครับเป็นที่อยู่ของพระสันตะปาปาพระสันตะปาปาคือใครวะไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน พระสันตะปาปาคือ ผู้นำทางศาสนาคริสต์ที่เนี่ยชาวคริสต์ทั่วโลกให้การนับถือนะครับเมื่อพระสันตะปาปาสิ้นพระชนม์หรือตายก็ต้องมีการตั้งองค์ใหม่ขึ้นมานะครับเป็นผู้นำศาสนาคริสต์นะครับอยู่ที่นี่แหละ นะฮะนครรัฐวาติกันนะฮะ อ่ะ ต่อไปไปดู เรื่องของที่ตั้งมั่งขออภัยเดี๋ยวไปดูลูกโลกแป๊บหนึ่งมันลืมหยิบมาแป๊บเดียว อ๋อไม่ต้องแล้วเดี๋ยวให้ดูใน Google Earth ก็ได้แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้ดูใน Google Earth ก็ได้ จะได้เห็นชัดกว่าอยู่บนจอเนาะอ่ะทวีปยุโรปนะครับอันนี้บอกไปแล้วเนาะเออยูเรเซียอ่ะสองอันเรียกว่ายูเรเซียมีเทือกเขายูราลคอเคซัส อ้าวที่ตั้งมั่ง ทวีปยุโรปตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือ ละติจูดที่ สามสิบหกถึงเจ็ดสิบเอ็ด องศาเหนือรู้จักละติจูดลองติจูดไหม คือตำแหน่งบอกตำแหน่งของพื้นที่บนโลกละติจูดกับลองติจูด ละติจูดนี่เส้นแนวนอนหรือเส้นแนวตั้ง ละติจูด ละติจูดนี่คือเส้นแนว แนวไหน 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 แนวตั้งลองติจูดนี่เส้นแนวไหน แนวอะไรนอนนะฮะ อ่ะนี่ก็คือพิกัดของเขาสามสิบเจ็ดเอ้ยสามสิบหกถึงเจ็ดสิบเอ็ดองศาเหนือแล้วก็ลองติจูดที่เก้าองศาตะวันตกนะครับถึงหกสิบหกองศาตะวันออกอ่ะคราวนี้ไปดูเขาบอกว่าตั้งอยู่ซีกโลกเหนือเป็นยังไงอ่ะหลายคนอาจจะ เห็นภาพไม่ถนัดเดี๋ยวครูเปิด Google Map Google Earth ให้ดูนะจ๊ะรอสักครู่ แผนที่ ย่อให้มันเล็กลงเล็กลง อันนี้คือประเทศไทย ขำขำ ทำบ่อยอ้าวว่าไปพวกมึงนี่นะไอ้ห่า นี่ตรงนี้ก็ได้แหมหาว่าครูทำบ่อย อ่ะ เดี๋ยวหายุโรป อยู่ไหนยุโรป โอ้ย เจอยังยุโรป เจอยัง นี่ นะยุโรป โอ้นี้ ยูเครนเห็นไหมรัสเซียเห็นไหมมอสโกอยู่นี่ นะนี่ นะ อาจจะมองไม่ชัด นี่ อยู่บริเวณตรงนี้ นี่รัสเซียอยู่นี่ เห็นไหมฮะ ยูเครนนู่น นะ ประมาณนี้ ตั้งอยู่เขาบอกตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือ เอ๊ะ ตรงไหนคือซีกโลกเหนือ เดี๋ยวนักเรียนจะเห็นเส้นเส้นหนึ่ง เห็นเส้นเส้นหนึ่งที่แบ่งเขต ระหว่างซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้ เห็นไหมเนี่ย นี่อะไรแล้วขั้วโลกใต้ นี่ประเทศไทย พยายามจะ พยายามให้เห็นเส้นเส้นหนึ่ง อ้าว ที่เป็นเส้นแบ่งครึ่ง อ้าว ไม่เห็นอีกเว้ยเฮ้ย Google Earth อ่ะ ถ้าอันนี้จะเห็นชัด ไม่สำรวจได้ไหมอ่ะ ข้ามได้ป่ะ นี่โลกเรา เห็นไหม อ่ะ ลอง อ่ะ หมุนได้ด้วยเห็นไหม เอิร์ธ นี่ นี่ ยุโรปอยู่นี่ เอิร์ธ นี่เห็นไหม นี่ หมุนโลกได้ด้วยนะ เนี่ย โลกเนี่ยมันจะมีเส้นแบ่งครึ่ง ซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้ ไอ้เส้นแบ่งครึ่งเนี่ยเรียกว่าเส้นอะไร ฮะ เส้นศูนย์สูตร ใช่ไหม เส้นศูนย์สูตร นะ บริเวณใดก็ตามที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรจะมีภูมิอากาศเป็นยังไง ใกล้เส้นศูนย์สูตร หนาว ใช่เหรอ ร้อนฉอหอ ร้อนชิบหายเลย เหมือนบ้านเรานี่แหละ ร้อนไม่ธรรมดาแล้วร้อนชื้นด้วย อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรจะร้อนชื้น บ้านเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร นะอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะ นะ ส่วนทางยุโรปเนี่ยเขาค่อนไปทางขั้วโลกเหนือ ก็เลยมีอากาศเป็นไง หนาวนะฮะ มีอากาศหนาว อ่ะ ไปดูต่อ นะฮะ ซึ่งทวีปยุโรปก็ประกอบไปด้วยที่ราบลุ่ม ยุโรปมีที่ราบลุ่มนะจ๊ะ เหมือนบ้านเราเลย มีที่ราบสูง เทือกเขาคาบสมุทรจำนวนมากทางตอนใต้ของทวีป คาบสมุทรจำนวนมากทางตอนใต้ของทวีป นักเรียนจะสังเกตว่าเมื่อกี้แผนที่ยุโรปทางใต้มันเป็นทะเลใช่ไหมเออ นั่นแหละนะครับ ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งคาบสมุทรกันเลยทีเดียวนะครับ ประเทศส่วนใหญ่ นะฮะในยุโรปจะติดกับอะไร ติดกับทะเล และก็จะมีชายฝั่งที่มันยาวมาก นะครับ บางประเทศก็เป็นเกาะ บางประเทศเป็นเกาะ เป็นที่ตั้งของอุตสาหกรรมประมงเนื่องจากมันอยู่ติด ทะเล นะครับอุตสาหกรรมประมงแล้วก็การเดินเรือ นะครับ แต่มันจะมีบางประเทศ ที่ไม่ติดทะเลครับแต่สามารถรับอิทธิพลของลมทะเลได้ นะครับ และที่สำคัญทวีปยุโรป เป็นเพียงทวีปเดียวในโลกที่ไม่มีภูมิอากาศแบบทะเลทราย พูดง่ายๆคือยุโรปไม่มีทะเลทรายครับไม่มีทะเลทรายนะ เป็นที่ตั้งของผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ยุโรป ดินเขามีความอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับแล้วมันก็ครอบคลุมอาณาเขตไปตั้งแต่ชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกทางด้านทิศตะวันตกไปจดเทือกเขายูเรอัล นะที่ราบยุโรปเหนือนู่นนะเทือกเขายูเรอัลถ้าเราดูแผนที่อยู่ทางนี้ ขวามือนะครับนะตั้งแต่ข้ามสมุทรไปจนถึงเทือกเขายูเรอัลนะก็เป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับและ มีแม่น้ำ หลายสาย ที่เป็นต้นกำเนิด นะที่มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาแอล เทือกเขาพิเรนิสแล้วก็เทือกเขาคาเพเทียนนะครับเทือกเขาพวกนี้เป็นเทือกเขาสำคัญในยุโรปต้องจำชื่อนี้ให้ดี นะ เทือกเขาแอล เคยได้ยินชื่อไหม แอลไม่ใช่เอล เทือกเขาแอล อาจจะพอเคยได้ยิน พิเรนิสอาจจะไม่เคยได้ยินนะเทือกเขาคาเพเทียนก็ไม่เคยได้ยินนะฮะแต่เทือกเขาเหล่านี้ เนื่องจากยอดเขาเนี่ยตอนฤดูหนาวมันมีหิมะ ปกคลุม นึกออกไหมมีหิมะปกคลุมอยู่บนยอดเขาพอถึงฤดูร้อน หิมะเป็นไงน้ำแข็งที่มันเกาะอยู่เป็นไง เริ่มละลายพอมันละลายมันก็กลายเป็นน้ำมันก็ไหลลงมากลายเป็นแม่น้ำสำคัญนะหลายสายของยุโรปนะครับนะแล้วก็น้ำเนี่ยเขาบอกเป็นทรัพยากรสำคัญ ด้านการเกษตรของยุโรป แต่นักเรียนเชื่อไหมว่ายุโรปเนี่ย ปลูกพืชปลูกต้นไม้และโตช้ากว่าบ้านเราที่เป็นเมืองร้อน เพราะอากาศมันหนาวเย็นอากาศมันหนาวเย็นต้นไม้มันโตช้า นะครับ อ่ะ นอกจากจะเป็นทรัพยากรสำคัญด้านการเกษตรแล้วน้ำยังใช้ในการเดินเรือขนส่งสินค้าบรรทุกผู้โดยสารอีก แม่น้ำที่ยาวที่สุด นะครับ ก็คือแม่น้ำวอลกา ยาวที่สุดแม่น้ำวอลกา นะ แม่น้ำดานูบยาวเป็นอันดับสอง อันดับแรกเลยแม่น้ำวอลกายาวที่สุดในยุโรปนะฮะแม่น้ำดานูบ ยาวเป็นอันดับสองของยุโรปนะไหลผ่านจากยุโรปตะวันออกลงสู่ทะเลดำนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าทะเลดำอยู่ตรงไหน นะตอนนี้แข่งกับพระอยู่นะ อ่ะต่อไป ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ถึงตอนใต้ของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีสภาพอากาศที่อบอุ่น เหมาะแก่การปลูกส้ม ปลูกองุ่นมะนาวมะกอก นะตะวันตกเฉียงเหนือของยุโรป นี่ทวีปยุโรปแผนที่นี่เอาให้นะตะวันตกเฉียงเหนือก็คือทางฝั่งนี้ อบอุ่นเหมาะกับการปลูกส้มองุ่นมะนาวมะกอก ส่วนคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย ตอนเหนือของเส้นอาร์กติกแล้วก็ยุโรปทางด้านตะวันออก ทางนู้นมีอากาศหนาวเย็นกว่า นะครับทางนู้นครับมีอากาศหนาวเย็นกว่าเรานึกถึงแผนที่ยุโรปนะทางนู้นหนาวเย็นกว่าทางนี้อบอุ่นกว่านะฮะ อ่ะ มีแม่น้ำสำคัญผ่านแผ่นดินอุดมสมบูรณ์ ทำให้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่สมัยโบราณนี่ ยุโรปนะครับอ่ะ อ้าวเฮ้ยผิดอันแล้วทำไมขึ้นอันนี้มาเลยเนี่ย อ๋อถูกแล้วแม่ ฉันก็นึกว่าผิดอันนะครับประมาณนี้ นะ ถ้าในหนังสือก็จะมีรายละเอียดนะครับมาก นะกว่านี้ที่คุณครูเอาขึ้นมาสไลด์มันเป็นสรุปนักเรียนเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยสิบแปดเปิดหนังสือไปหน้าหนึ่งร้อยสิบแปด นะหนึ่งร้อยสิบแปดครับ อ่าจะไปดูการแบ่งยุคสมัย นะในประวัติศาสตร์ตะวันตก ก็มีสมัยโบราณสมัยกลางแล้วก็สมัยใหม่ในกรอบสีฟ้านะลองอ่านดูนะครับอ่ะประมาณนี้จบพอดีเลยนะครับเดี๋ยวใน สัปดาห์ต่อไปจะมาขึ้นหัวข้อนี้นะครับพัฒนาการการสร้างสรรค์ด้านต่างๆนะตั้งแต่การเมืองการปกครองเริ่มไปเลยนะครับการเมืองการปกครอง นะ อ่ะ ชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยว เจอกันครั้งต่อไปแล้วมีใบงานให้ทำ